สวัสดีค่ะ พบกับย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ วันนี้ย่าต้อยมาแนะนำให้รู้จักกับต้นตีนเป็ดนะคะ ต้นตีนเป็ดน้ำมีทรงพุ่มที่สวยงาม มีผลและดอกสวย มีกลิ่นหอม ใบค่อนข้างยาวหนา ไม่ค่อยหลุดร่วง นิยมปลูกใช้เป็นร่มเงา ประดับตามทางเดินและริมถนน ถึงจะมีประโยชน์เยอะแต่ยางของต้นตีนเป็ดก็จะเป็นพิษนะคะ จะไม่นิยมปลูกใกล้ๆกับสนามเด็กเล่นค่ะ ประโยชน์ส่วนใหญ่จะมีสรรพคุณทางยาเป็นยาสมุนไพรนะคะ ตั้งแต่รากจนถึงใบเลยค่ะ ประโยชน์ของผลแห้งเนี่ยจะใช้มา เป็นที่ปลูกดอกไม้ต้นไม้แล้วก็ทำเป็นส่วนประกอบของพวงหรีดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าต้อยลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ